ตอนนี้เราเข้ามาที่บริเวณตลาดของวัดสาขาแล้วนะคะ ก็มีปูนึ่งมีกุ้งเหยียดนะคะ ซึ่งเป็นอาหารประจำ ของ ชุมชนบ้านสาขาเรานะคะ อาหารก็มีหลากหลายสองข้างทางเดินเลยนะคะ มีทั้งลูกชิ้นน้ำปั่นน้ำดื่มนะคะ กาแฟ
ไปดีคะ
มีหมดเลยนะคะ
ก็ขออนุญาตท่านเลยครับ
นี่ก็เป็นศาลาเรือนไทยนะคะ ของวัดสาขานะคะ
สำหรับท่านที่เดินทางมาร่วมทำบุญที่วัดสาขลานะครับก็เดินให้ทั่วนะครับนมัสการหลวงพ่อโตด้านบนก่อน
ไม้ได้ยินเสียงเพลงนะคะเดี๋ยวจะตามมาดูนะคะ
ก็มารอบโบสถ์รอบวิหารของเรา
ว่าเสียงเพลงตรงนี้คือคือ
ตลอดจนก็จะได้
เป็นวิถีชีวิตบรรพชนนะคะ
ได้เยี่ยมชมนะครับในตลาดซื้อสินค้าของเรา
ของคนนาเกลือนะคะ
นะครับแล้วก็ขอ
ต้องหยอดเหรียญนะคะ
ประชาสัมพันธ์นะครับว่า ถ้าท่านเดินไปในตลาดบ้านสาขาตลาดโบราณนะครับ นะครับบ้านของคุณน้าประธานแม้เหลืองอ่อน ก็จะมีพิพิธภัณฑ์นะครับพิพิธภัณฑ์ เป็นที่สะสมของ สัตว์ต่างๆสัตว์สตาฟนะครับ
เป็นการทำนานะคะ
เป็นบ้านโบราณ
มีนา มีนาเกลือด้วยนะคะ
บ้านโบราณนั้นก็จะเป็นสัตว์สตาฟให้ท่านชมให้ดู นะครับไม่ว่าจะเป็น
อ่าเห็นไหม น่ารักดีเห็นไหมฮะ
ปูทะเลสตาฟก็ดีในตลาดโบราณเป็นบ้านโบราณ
ก็มีขนมใส่ไส้นะคะ
อยู่ในตลาดโบราณบ้านสาขา
มีกาแฟ
บ้านของพิพิธภัณฑ์และเหลืองอ่อนนะครับ
ลูกชิ้นปิ้ง มีขนมจีนนี่
และต่อจากนางสาวจันเพ็ญบุญพร
สวยงามมากนะคะ
เป็นเด็กชายพานุพงศ์ นะครับเด็กชายพานุพงศ์พุทธอะไรเอ่ยพุทธาหรือเปล่า
มีขนมจีนน้ำยาด้วย
นะครับเด็กชายพานุพงศ์พุทธ
มีปลาแดดเดียวนะคะ
พุทธาครับ ใช่ครับเด็กชายพานุพงศ์พุทธ
ขนมจีบผัดไทยก็มีนะคะกระเพาะปลาก็มี
พานุพงศ์ พุทธา ในครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
กระเพาะปลาใส่ถ้วยค่ะ
เด็กชายพานุพงศ์พุทธาในครอบครัวหนึ่งร้อยบาท นางสาวจัน
นี่ก็เป็นอาหารนะคะ
รอบโบสถ์เชิญด้านในนะครับ
ของหวานเยอะแยะเลยนะคะ
ดอกไม้เครื่องสักการะซ้ายมือนะครับ ขวามือเป็นเจ้าภาพผ้าสีสักการะ
นี่ก็จะเป็นของทะเล อาหารแห้งนะคะ พวกปลาหมึก หอยเสียบกุ้งเสียบนะคะ
คุณสมร
คนก็ยังพลุกพล่านอยู่เลยนะคะ มาทำบุญกันเยอะค่ะ ตอนนี้ไมค์ก็ขึ้นมานั่งอยู่ในศาลานะคะ ที่พักกัน ซื้ออาหาร ซื้ออาหารซื้ออะไรมานั่งทานกันนะคะ ก็พักผ่อนหย่อนใจกันนะคะ ตามมุมต่างๆ ตามอัธยาศัยค่ะ
ก็ยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรเนี่ยก็เดินลง ห้าบาทเลยจ้า
หอยนางรมห้าสิบนะคะ อันนี้โลหกสิบนะคะ
ได้ลูกมีให้เลือกหลายอย่างลูกร้อย
ขี้เกียจทอดนะ อร่อยนะจ๊ะ หมูเนื้อก็มีแต่ปลาเค็มครึ่งโลห้าสิบจ้ะ ขอบคุณจ้ะ
ขายยังไงคะ อันนี้หมูหรือเนื้อฮะ
หมูจ้ะ
ขายยังไงคะ
ถ้าอย่างนี้เนื้อ
ขายยังไงคะหมู
ครึ่งโลเป็นร้อยสี่สิบ
แล้วเนื้อล่ะ
เนื้อขีดละสามห้า หนึ่งร้อยก็เยอะ นี่ถ้าเนื้อนะเอาไปหกขีดมันสองร้อยก็สิบเอาสองร้อยเยอะเลยนะ ลองไหม แล้วจะลองหมู สั่งกันไว้แล้วเหมือนมีเดี๋ยวค่อยหยิบให้ให้เหลือให้น้องนั่งก่อนอ่ะเลือก
หมูดีกว่า เอ่อ โลเท่าไหร่นะอีกทีหนึ่ง
เอาไปสองเจ็ดก็ได้ลดให้สิบบาท <laughs> จ่ายครึ่งโล
เอาครึ่งโล เอาครึ่งโลค่ะ เดี๋ยวถามเขาก่อนนะคะ
ผัดผงกะหรี่ร้อยเดียว ครึ่งโลร้อยห้าสิบ กีพี่คนนั้นเอาไปสามถุงถุงละสองร้อย
อ๋อ
เขาบอกอร่อยมาก
ปูผัดผงกะหรี่ อันนี้ปูดองมันดองน้ำปลาค่ะ ปูนึ่ง
ลูกค้าปรับผ้านุ่มหอมๆค่ะ ลูกค้าดมกลิ่นดูก่อนได้นะคะ ดมได้ค่ะลูกค้า
ขนมถ้วยขายไงคะคุณยาย
กล่องหกถ้วยยี่สิบจ้ะ
เอา
อร่อยอร่อย
เอาให้กล่องหนึ่งค่ะ
แต่พี่แค่ไปแล้วนะลูกนะหนูลำบากก็ลำไม่นั้นก็จ้างมอเตอร์ไซค์แล้วไปส่งพี่แค่
แล้วมอไซค์ไหนจะวิ่งมาไปเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวน้องออกมาเดี๋ยวหนูให้เดินไป
เราซื้อขนมถ้วยนะคะ แล้วเราก็ซื้อพวกอันนี้นะคะ ปิ้งย่าง <laughs> ให้เขาย่างให้นะคะ เมื่อกี้ก็ซื้อข้างในมาเป็นหมู ค่ะ แต่ว่าเราไปทำเอง แต่อันนี้มาข้างนอกนี่เขาย่างให้อะเนาะก็ดี ทุกทีเคยซื้อเป็นไม้ไง <laughs> วันนี้หมด หมดเร็วขายดี
สำหรับคลิปพาชมวัดสาขา ep สาม ก็ขอจบไว้ด้วยเดินชมอาหารแล้วก็ซื้ออาหารกลับบ้านนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่มากดไลค์มาดูคลิปให้มายนะคะ ยังมีต่อนะคะ อย่าเพิ่งพลาดนะคะ มีต่อนะคะเป็น อี พี ที่สี่ค่ะ วันนี้ถ่ายคลิปทั้งวันนะคะ เพื่อนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ